แต่อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเนี่ยมีข่าวมาล่าสุดว่า
อืม
กรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ย มีทนายความของพลเอกประยุทธ์คือคุณอภิวัฒน์ขันทองเขาไปแจ้งความ มาตรา 112 กับอาจารย์ยุกติ อาจารย์ยุกติ มุกดาวิจิตรเป็นอาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและก็มนุษยวิทยาของธรรมศาสตร์ ไปแจ้งความไว้
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ 64 ตั้งแต่ 64 พฤษภา
64ใช่ 64 64
64 นะครับแล้วก็ต่อมามีการออกหมายจับ เมื่อ 4 เมษายน 65 แล้วสุดท้ายอาจารย์ยุกติก็ไปรายงานตัวเข้ามอบตัว ล่าสุดวันนี้เนี่ยอาจารย์ยุกติบอกว่า อัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง โดยล่าสุดได้รับการประกันตัวด้วยวงเงิน 200,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์แต่ว่ามีเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ว่าได้รับอนุญาต ก็คือ
แกต้องไปทำวิจัยบ่อยนะ
มีความเห็นสั่งฟ้อง
เนี่ย
อืม
ในคดีนี้
ซึ่งอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นพิษภัยแบบของการใช้112แบบเนี้ย
ครับ
คือ ที่เราพูดกันว่าทำไมเราต้องเอาออกจากหมวดความมั่นคงอ่ะ
อืม
ซึ่งเมื่อเสมอแต่สมัยนี้ละเพราะว่าพออยู่ในหมวดความมั่นคงมันแปลว่า ใครไปแจ้งจับก็ได้
อืม
ใครไปแจ้งจับก็ได้ ในกรในขอแล้วแจ้งจับได้หมด อันนี้หนักกว่าอีกนะ นี่คือ ทนาย
อืม
ของคุณประยุทธ์
ครับ
ซึ่งมีอำนาจใช่ป่ะ ดูเหมือนจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยกินเงินเดือนรัฐด้วย ไปแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดี
อืม
มันกลายเป็นว่ามันเหมือนกับตำรวจก็ต้อง ใช่ ตำรวจก็ต้องรู้สึกอ้าว
อืม
เราจะ คล้ายๆกับว่า พิจารณาพยานหลักฐานยังไง
ครับ
ไตร่ตรองแบบให้มันเป็นกลางได้ยังไงลำพังเนี่ยปกติคดี112ใครไปแจ้งเนี่ยตำรวจก็กลัวอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าคุณทำคดีมาเดี๋ยวคุณบอกว่า ไม่น่าจะผิดเนี่ย
อืม
คุณซวยได้ง่ายๆนะ
อืมคุณก็จะโดนจับจ้องอีก
อืม
ไอ้นั่นก็ไปร้องนายไปอะไรต่างๆเนี่ยแบบเนี่ยไอ้นี่ช่วยคนโดน112ว่ะ
ครับ อืม
มันเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหมดนะยิ่งมาใช้ ทนายส่วนตัวคุณประยุทธ์ซึ่งมีตำแหน่
ครับ
งรู้สึกเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ครับ
มันมีหลายคดีนะฮะที่อย่างเงี้ยที่คุณพิวัฒน์ขันทองเนี่ยไปฟ้องเอง
ใช่ใช่
ไปคนแจ้งเองนะแล้วก็
ครับ
ปัญหาของเราก็คือว่าอัยการเนี่ยในการพิจารณาเนี่ย อัยการพิจารณายังไง
อืม
อืม
มันก็เหมือนกับอัยการก็เหมือนตำรวจป่ะอัยการเป็นอิสระจริงป่ะ
ครับ
คือเราเนี่ยมันกลายเป็นแบบรัฐธรรมนูญ50มาเนี่ยมันแก้อัยการเป็นอิสระนะฮะ
อืม
แล้วยิ่งทำให้แบบยิ่งหนักเข้าไปอีกคือรัฐไม่สามารถให้นโยบายได้
ครับ
รัฐบาลไม่สามารถให้นโยบายได้คือกลายเป็นเขาเป็นอิสระไปหมดเลย
อืม
อืม
แล้วก็เทียบเท่าศาลทั้งที่ความจริงมันเป็น อำนาจอัยการมันอยู่ฝ่ายบริหารนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ฝ่ายตุลาการ
อืม
อืม
รัฐบาลเนี่ยต้องเป็นผู้รับผิดชอบ สมมติว่าเรื่องของการดำเนินคดีแบบเนี้ย
อืม
อัยการเป็นทนายของรัฐ เป็นทนายของรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมารับผิดชอบแต่ว่าความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนแบบความสงบเรียบร้อยต่างๆเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบการทำงานของอัยการนะ ใช่
อืม
อืม
แต่ว่า ในขณะเดียวกันมันต้องมีหลักความอิสระของอัยการแยกไปต่างหาก
ครับ ครับ
แต่ ตั้งแต่หลังรัฐประหาร 49 มาเนี่ย
ครับ
อืม
มันทำให้ปั่นป่วนหมดหลักการที่ผิดเพี้ยนหมดเอาอัยการออกไปเป็นอิสระ
ครับ
ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนะ
อืมอืม
อืม
อัยการอเมริกาได้ขึ้นตรงรัฐมนตรียุติธรรมแต่เขาก็เป็นอิสระ
ครับ
ครับ
เขาก็มีอำนาจสอบสวนโดยอิสระไง
อืม
อืม
แต่รอดู10 เมษายนนี้
เอาดู
ผมก็คิดว่าควรจะ เอาให้ชัดเจนว่าคำพูดแค่นี้เนี่ยมันไม่ผิด
เออ
อ่า
อาจารย์ยุติเนี่ยก็คำพูดนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันถ้าที่อ่านเคยอ่านนะ
ครับ อืม
ไม่ได้พาดพิงโดยตรงอะไรเลย
ครับ
เป็นการพูดถึงแบบภาพรวมนะฮะ
ก็สู้คดีกันต่อนี่เพิ่งเริ่มสั่งฟ้อง นะฮะ
อืม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ